เคยไหม ที่คุณมีความฝันบางอย่าง แต่คนรอบข้างกลับบอกว่า มันยากนะ เป็นไปไม่ได้หรอก หรือแค่เงียบไม่พูดอะไรเลย เส้นทางที่คุณเลือก มันอาจจะไม่เหมือนใคร ไม่มีคนเดินนำ ไม่มีเสียงเชียร์ ไม่มีใครบอกทาง แต่คุณยังเดิน เพราะคุณเชื่อว่า ความฝันของคุณมีความหมายมากพอ เรื่องราวของมิน เด็กสาวคนหนึ่งที่อยากเป็นนักเขียนตั้งแต่ป. 6 เธอหลงรักการเขียนมาก แต่ทุกครั้งที่บอกใคร เสียงตอบกลับคือ เขียนแล้วได้อะไร เขียนแล้วจะเลี้ยงชีพได้อย่างไร พ่อแม่อยากให้เรียนบัญชี เพื่อนสนิทบอกว่า โลกนี้มีนักเขียนเป็นล้าน ใครจะมาอ่านของเธอ แต่เธอก็ไม่เลิกเขียน แม้จะไม่มีใครสนใจ ไม่มียอดไลค์ ไม่มีคนแชร์ มีเพียงแค่เธอกับความฝัน และหน้ากระดาษเปล่าๆ ที่รอให้เธอใส่หัวใจลงไป ทุกคืนหลังเลิกเรียน เธอเขียนนิยายออนไลน์ลงเว็บไซต์ ใช้ชื่อปลอม ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเธอ เธอเขียนทุกวัน เป็นปี ยอดอ่านน้อยมาก บางตอนมีแค่5วิว แต่เธอไม่หยุด เพราะทุกบรรทัดคือการซ้อม และทุกครั้งที่เขียนคือการเติบโต วันหนึ่ง นิยายของเธอเข้าตาบรรณาธิการ เธอถูกติดต่อไปตีพิมพ์ หนังสือเล่มแรกออกวางขายในร้านหนังสือ และใช่ มันไม่ได้ดังทันที แต่เธอเรียนรู้ว่าการเดินทางคนเดียว ไม่ได้แปลว่าไม่มีทางไปถึง การเดินทางบนเส้นทางของตัวเอง บางครั้งมันก็เงียบ มันเหงา และมันน่ากลัว เพราะคุณจะไม่มีใครมาบอกว่า คุณมาถูกทางไหม คุณควรไปต่อไหม หรือคุณควรหยุด แต่จำไว้นะ ความฝันของคุณไม่จำเป็นต้องมีคนเห็นด้วยตั้งแต่แรก คุณไม่จำเป็นต้องรอเสียงเชียร์เพื่อก้าวเท้าไปข้างหน้า ทุกก้าวที่คุณเดินด้วยใจของตัวเอง คือก้าวที่เข้มแข็งที่สุดแล้ว หากวันนี้คุณรู้สึกว่าเดินอยู่คนเดียว ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครสนับสนุน ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่กำลังเดินบนเส้นทางที่ไม่มีใครเคยเดินมาก่อน และนั่นแหละ คือสิ่งที่คนในประวัติศาสตร์ทุกคนเคยเผชิญ อย่าหยุดเดิน แม้จะไม่มีใครเดินข้างๆ เพราะวันหนึ่ง คนทั้งโลกอาจจะหันกลับมามองเส้นทางที่คุณสร้างด้วยตัวเอง กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะเดินคนเดียว แล้วฝันใหญ่จะค่อยๆใกล้ขึ้นทุกวัน เส้นทางของคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ขอแค่คุณเดินด้วยหัวใจของตัวเอง